สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เมื่อวานนะครับตอนห้าโมงเย็นนะครับประมาณห้าโมงครึ่งนะกลับขออภัยก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้แจ้งไปว่าจะ stream ตอนประมาณหนึ่งทุ่มแต่ว่าพอดีว่างก่อนนะซึ่งก็ดีนะเพราะว่าลุงยุทธก็ stream ไปตอนทุ่มหนึ่งพอดีนะครับคือไม่ได้นัดกันนะไม่งั้นก็ชนกันครับคือพอดีผมว่างนะครับก็เลย stream ครับตอนห้าโมงครึ่งที่ช่องผมเองนะ YouTube นะครับ TKrangers นะครับซึ่งเมื่อวานโหมันมากเอาจริงผมผมแบบค่อนข้างจะสนุกมากนะกับการใบ้อ่าแล้วก็ทาย collabo นะครับแล้วก็น้องๆก็เข้ามาหลอกล่อนะเออเพราะว่าผมก็จะมีหลุดไปเทนิสเทนิสนะครับไม่รู้ว่าเมื่อวานได้อะไรไปบ้างแต่คิดว่าน่าจะได้ไปแบบเยอะจริงๆอ่าบอกเลยนะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับอ่ากราบขอบคุณอ่าทุกคนที่มาร่วมนะครับอยู่ในไลฟ์ครับอ่าทั้ง donate นะครับทั้งเข้ามาร่วมสนุกเข้ามาดูนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกช่องอ่าเมื่อวานก็ stream ไปนะประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับอ่าพอเห็นลุงยุทธเข้ามานะครับแล้วก็มีคนบอกว่าลุงยุทธ stream แล้วนะครับผมก็ไปดูอ่าพอลุงยุทธ stream ปุ๊บผมก็ลง stream เลยนะแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับลุงยุทธนะครับลุงยุทธก็เอาไปใบ้ต่อซึ่งบอกเลยว่าข้อมูลของทั้งผมและลุงยุทธเนี่ยคือได้มาจากที่เดียวกันเอาว่าง่ายๆแต่ว่าการใบ้นะครับสไตล์ก็จะไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยคำใบ้ก็จะไม่เหมือนกันนะอ่าซึ่งใครแบบเป็นสายทาย collabo อยากจะรู้ล่วงหน้านะครับอยากจะได้มีลุ้นเนี่ยต้องไปดูเลยสอง stream เมื่อวานนะของผมแล้วก็ไปต่อด้วยของลุงยุทธนะครับอ่าบอกเลยว่าของแท้แน่นอนนะเข้าใกล้มากๆจริงๆถ้าเอาของผมไปรวมกับลุงยุทธนะผมใช้คำว่าเข้าใกล้มากๆแล้วถ้าแกะคำใบ้ได้นะเอาตรงๆนะเพราะว่าผมเองก็ใบ้ค่อนข้างจะตรงอยู่เหมือนกันลุงยุทธก็ใบ้ค่อนข้างจะตรงอยู่เหมือนกันนะ อ่าซึ่งนะครับเดี๋ยวคำใบ้และเบาะแส collabo ครั้งที่สามคือมีคนขอมาเยอะมากเดี๋ยวผมจัดให้นะน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะไม่อังคารก็พุธนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ย spoil ในไลฟ์เพจ Ranger ทางการเนี่ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันจะแบบว่าดูดูก่อยๆนะเดี๋ยวเกิดแบบว่ารู้กันเยอะนะแต่ตอนนี้เรียกว่ายังไม่รู้หรอกแต่คำใบ้มันใกล้มาเต็มที่แล้วนะครับอ่ะก็โครงการ Creator Camp นะวันศุกร์ครับก็น่าจะหกโมงเย็นเหมือนเดิมแต่ว่าอ่าน้องๆที่เข้ารอบเก้าคนสุดท้ายไม่ได้เข้ารอบอีกก็เป็นเก้าคนสุดท้ายแล้วนะครับก็จะไปอบรมก่อนตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะ อ่ะโอเควันนี้ครับเดี๋ยวมาเปิด Ranger ธาตุมืดนะครับเป้าหมายวันนี้คือจะเปิดตามล่าหา เจมม่วงนะครับ อ่าอะไรเนี่ย ไอ ดี นี้ เป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย โอ้โหผมไม่แน่ใจนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นหรือเปล่า อ่าวันนี้นะครับอยู่กันในซีรีส์ลองของ อี พี ที่ยี่สิบคือมีตบตีกับคนดูนะที่แบบไม่เข้าใจนะก็ไม่ได้สนใจนะผมไม่ได้สนใจนะครับคือบางคนอาจจะเบื่อแล้วแต่ว่าเดือนนี้ด้วยความที่ว่าเดือนนี้ Ranger มันไม่ค่อยมีอะไรเลยผมมีตัวรีวิวนะมีน้องส่ง ไอ ดี แบบตัว max มาให้รีวิวนะผมเนี่ยไม่ได้รีวิวเองนะครับเนื่องจากว่ามันดูแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เออนะครับความน่าต้องการความน่าสนใจเนี่ยมันไปอยู่ที่ อ่าโคตรแสงแล้วก็โคตรมืดนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้รีวิวนะอ่าแล้วก็พอดีเปิดแล้วแบบมีคนแบบเห็นว่าให้เปิดแล้วได้นะเขาก็เลยอยากให้เปิดนะซึ่งทุก ไอ ดี ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ามาจากทางบ้านทั้งหมดเออไม่ได้มีล็อกคนล็อกอะไรนะคือมันจะมีช่วงที่ผมอ่าพักตรุษจีนหรือแบบพักเบรกนิดนึงไม่อยากทำต่อเนื่องมากนะครับอ่าก็มีเงื่อนไขอย่างที่บอกแหละว่าอ่าต้องมี ruby เยอะสักนิดนึงอ่า ไอ ดี มีอะไรให้รีวิวนะครับอย่าง ไอ ดี เนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นป้ายแดงนะครับแต่ดูแล้วกันนะนี่ Ranger นั่นเอียดครับอ่าแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจนะครับหรือถ้าเกิดมีอะไรมาให้โปรโมทเนี่ยอย่างเงี้ยส่ง ไอ ดี มาให้เปิดนะผมโปรโมทให้ฟรีนะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะฉะนั้นเนี่ยมาจากทางบ้านทั้งหมดนะครับอ่ะซึ่ง ไอ ดี ของวันนี้นะครับมาจากน้องเต้ยน้องเต้ยไม่มีอะไรโปรโมทเลยอยากแค่มาให้เปิดนะครับอ่ะอย่างเงี้ยผมก็เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่า เลเวลเนี่ยจะต้องเป็น Ultra หนึ่งเป็นต้นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวขอ ดูก่อนแล้วกันนะ อ่าอยู่ช่องใหญ่ครับอยู่ช่องใหญ่ครับอ่าเลเวลป้ายแบบนี้นะครับอ่าซองทีมดูเกียร์กันนิดนึงครับ อ่า Ranger ครับดูเอาแล้วกันนะใครที่อยากจะทำป้ายเหลืองป้ายแดงครับ นี่ใช้นะครับ ใช้หลายอย่างนะแต่มากที่สุดก็คือทุนทรัพย์นะครับที่เหลือก็จะคือเป็นวิธีการแนวทางการเล่นนะความอดทนว่าจะต้องไปเก็บอะไรที่ตรงไหนบ้างอะไรห้ามเก็บอะไรห้ามเล่นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูกบนิดนึงนะครับ อ่ากบม่วงพร้อม กบ Ultra อ่ะก็โอเคอยู่เหมือนกันนะอ่ะดูเกียร์นิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เปิดตามล่าหาทั้ง Ranger และเกียร์นะครับอ่าเกียร์พอจะมีอยู่แล้วนะอะคอนโคนี่ปีใหม่มีอยู่หนึ่งชิ้นนะครับอ่าช่องกลางมีอยู่หนึ่งชิ้นโอ้ช่องกลางดูค่อนข้างจะน้อยนะอ่ะเหมือนจะอยากได้ช่องกลาง อยู่เหมือนกันนะครับโอเควันนี้นะครับ อี พี ยี่สิบนะครับมีอยู่ หกพันสองร้อย ruby นะครับ request มาว่าให้เปิดตู้มืดงบ สามพัน ruby นะครับแล้วก็ สามพันสองร้อย จะเป็นงบเปิดเกียร์ตามล่าหาคอนโคนี่นะครับแล้วก็ช่องกลางครับแต่ถ้าเกิดได้เจมม่วงจบเลยเอาไปเปิดตู้เกียร์นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเปิดเกียร์ไปเท่าไหร่แล้วนะ อ่าเปิดเกียร์ เอาเปิดไปหมดแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ที่เห็นคือการันตีใช่ไหมเปิดไปหมดแล้วครับโอ้โหการันตีหมดเลยครับ โอ้สุดจริงครับ อ่ะมาเปิดกันดีกว่า อ่ะมารุ้นกันครับ อ่ะเกียร์ยังเพิ่มโอกาสอยู่นะครับอ่ะ Ranger โคตรมืด โคตรมืด เต็มม่วงมาหน่อยครับ นี่อย่างที่บอกครับคือแบบเนี้ยเขาก็เหมือนแบบเป็นผู้สนับสนุนตัวเกมอ่ะ อ่าผมว่าโอเคนะเพราะว่าก็ทำให้เกมเนี่ยไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็หา collabo เจ๋งๆมานะครับ ซึ่งรอนมารอนมาโอ้ก็มานะแต่เป้าหมายคือ เจมม่วงนะครับ อ่าคือใน stream เมื่อวานของผมเนี่ยก็จะมีคนถามอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่าก็ลองไปดูกันได้นะก็เหมือนแบบเป็นข่าวสารในเกมอ่าอย่างเช่นแบบพี่ทำไมตอนนี้บนตำนานอ่าใช้ตัวบินอะไรต่างๆนะครับก็เล่าไปหมดเลยครับใครอยากได้ความรู้นะก็ไปดูกันใน stream นะครับ อ่าส่วนใครอยากรู้ collabo ก็ต้องดูนิดนึงนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าพอมันใกล้เทศกาล collabo ก็คือเดือนเลขคู่นะครับยิ่งใกล้จบรอบเนี่ยหรือผ่านกลางเดือนปกติไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกึ่งๆเป็นเทศกาลนะนะเป็นเทศกาล collabo นะครับก็จะมีอ่าการทายการทำ fan art นะครับมีทั้งเพจปลอมก็มีซึ่งตรงเพจปลอมเนี่ยผมกำลังสงสัยว่า ทำไมถึงเชื่อว่าทำไมถึงเชื่อว่าเป็นเพจเป็นเพจจริงนะครับทั้งทั้งที่เพจจริงทุกคนสามารถที่จะดูได้ใช่ไหมทุกคนสามารถที่จะดูได้นะครับว่าอันนี้คือเพจจริงเออไปเชื่อเพจปลอมผมก็งงว่า เออเชื่อได้ยังไงนะครับบางทีก็ไม่เหมือนด้วยนะบางทีรูปก็ไม่ตรงกับเพจทางการแต่เข้าใจนะบางคนคืออาจจะไม่รู้เลยว่าเพจ Line Rangers ทางการคืออะไรเห็นแค่คำว่า spoil หรือใบ้เนี่ยก็จะแบบเชื่อแล้วว่าเออนี่คือใบ้นี่คือ spoil นะอ่าแต่อย่างที่บอกครับเกมนี้คือเปิดมานานแล้วบางคนอาจจะแบบมาเล่นใหม่ๆจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้เวลา spoil เขา spoil กันยังไงเออใครรู้บ้างใครไม่รู้บ้างใครเนียนว่ารู้อะไรประมาณนี้ อ่าซึ่งที่ผ่านมาถ้าใครติดตามก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอ่าใครบ้างที่น่าจะได้ข้อมูลดีๆเด็ดๆไป เออก็ตามนั้นถือว่าเป็นความสนุกผมไม่ได้ซีเรียสนะผมมองว่ามันเป็นความสนุกเป็นสีสันของการทายอย่าเอาเป็นเอาตายกันว่าแบบโอ้บางทีเขาทำ fan art ออกมาใช่ไหม ทำ fan art ออกมาแล้วแบบว่าโอ้ยนี่มันของปลอมนี่มันไม่ใช่นะครับคือเขาบางทีเขาเขียนไว้ว่าเป็น fan art นะเป็น fan art คือชอบอยากให้เป็นรู้ที่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีผลนะต่อการอ่าทำให้ collabo นั้นๆเนี่ยมาในอนาคตนะครับอ่านี่ได้สองตัวการบินทั้งนั้นเลยนะครับคือตู้เนี้ยตัวบินตัวการบินมันเยอะ โอ้โหเจมม่วง อะไรเนี่ยแม่มดน้อยของผมไอดีหลักเนี่ยไอตัวเนี้ย อ่าเกือบ พีร้อยแล้วนะครับจากการเปิดกาชานะเกือบ พีร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยว พีร้อยแล้วเอามารีวิวดีกว่านะ อ่าเปิดรอบที่หก บอยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปนับก่อนเมื่อกี้ตอนแรกเหมือนมีอยู่หกพัน มีอยู่หกพันสองร้อย โอ้โหนี่ยังออกแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ เออน้องเต้ยบอกเอาเจมม่วงเจมมาเจมมาแต่ยังไม่ม่วง โอ้โหไอตัวนี้พีร้อยแน่นอน เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เอาแล้วไงอ่ะผมเปิดไป พันแปดแล้วโอเคหกรอบถูกต้อง อ่าเพราะว่าเปิด Ranger นะครับรอบละ สามพัน รูบี้นะครับ อ่ะตามงบนะตามล่าหาเจมม่วง สามพัน รูบี้นะครับที่เหลือไปเปิดเกียร์นะครับแต่ถ้าเกิดเจมม่วงมาไปเปิดเกียร์ให้หมดเลยเพราะว่าเกียร์เขาน้อยอยู่เหมือนกันนะ แต่อยากได้เจมม่วงนะครับมาแล้วเจมม่วงโอเคเรียบร้อยเอออ่ะภารกิจสำเร็จแล้ว อ่าถือว่าไม่ถึงงบนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมล็อกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงมือตัวเองก็ไปล็อกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะโอเคผม save ruby ไปให้ได้ อ่า เท่าไหร่นะเก้าร้อยอ่ะ save ไปให้ได้เก้าร้อย ruby โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดเกียร์ประมาณหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะขอเปิดเกียร์สัก สองพัน แล้วเดี๋ยวให้น้องไปเปิดต่อแล้วกันครับเหลือไว้ให้ สองพัน อ่าเผื่อเปิดเกียร์แล้วจะได้เกียร์ดีๆด้วย อ่ะไปต่อครับ อ่าอ่ะคือมีมีคนเขาบอกมาเหมือนกันว่าอ่ะทำไมต้องแบบโหต้องบอกด้วยว่าแบบต้องมี ruby เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นนะครับคืออยากอยากจะให้โอ้เกือบตกใจนึกว่าเป็นคอนโคนี่ปีใหม่ เออสีคล้ายกันคือถ้าแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะตอนนี้ก็มีคน มีคนบ่นเออมีคนบ่นถึงซีรีส์นี้แล้วนะอย่างแต่อย่างที่บอกเดือนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะถ้าเกิดเดือนหน้าเข้าสู่รอบ collabo เนี่ยมันก็จะมีอ่าการรีวิวการเปิดเยอะแยะมากขึ้นนะครับอ่าการรับงานก็อ่าอันนี้คือต้องบอกก่อนนะรับงานอันนี้โปรโมทฟรีนะ จะไม่เหมือนกันนะแต่คนละแบบกับโปรโมทแบบว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คือการส่ง ไอ ดี มาเนี่ยฟรีนะครับเออไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหรับเยอะเหลือเกินเพราะว่าได้ตังค์ไม่ได้ครับ ลองของเนี่ยยี่สิบ อี พี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะแต่อย่างที่บอกว่าอยากจะให้แบบเฮ้ย ไอ ดี อ่ามีอะไรให้รีวิวหน่อยหรือแบบโปรโมทกิลก็จะเห็นว่าบางคนก็ไม่มีอะไรก็โปรโมทกิลอ่าเรียกคนเข้ากิลนะครับ อ่าหรือไม่ก็แบบว่าอยากจะให้คนนำทีมนะครับ ไปช่วยโหมดต่างๆบางทีเขาก็ใจดีนะอ่าให้ add ไอ ดี ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้หรือบางคนก็แบบมีอ่าอยากโปรโมท Facebook อ่าหรือโปรโมทเพจหรือโปรโมทช่องหรืออยากอยากจะทำช่องแบบเนี้ย เนี่ยคือ Creator Camp เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราดันนะผมเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยผลักดันให้โปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นนะครับร่วมกับทีมงานซึ่งทีมงานเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเออน่าสนใจนะครับก็คิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเขาทำเป็นทางการนะส่วนผมผมก็ถือว่ามาดันในในทางนี้อีกช่องทางหนึ่ง อ่าเนี่ยคือเราถึงบอกไงเราไม่ใส่ใจคนพวกนี้คือวันๆไม่รู้ทำอะไรไงเอาแต่มานั่งคอยแซะนะเออนะครับไม่รู้ไงเราก็โอเคแหละ ไม่ได้ใส่ใจครับ อ่ะมา สักชิ้นหน่อยช่องกลางก็ได้นะครับ อ่ะแต่ผมเข้าใจนะคือบางคนแบบว่าอยากจะลุ้นให้เป็น ไอ ดี ของผมเองอ่ะจะได้แบบว่าอ่ นำมารีวิวในอนาคตหรือบางคนก็จะบอกว่าเหมือนปั้นตาม ไอ ดี นู้น ไอ ดี นั้น ไอ ดี นี้เนี่ยแล้วก็แบบพยายามมาดูว่าเฮ้ยจะสู้กันได้ไหมเออบางคนสร้าง ไอ ดี พร้อมกับอย่างเช่นสร้างพร้อมกับตั้งแต่ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี แปด ไอ ดี เก้า แบบเนี้ยเขาก็อยากให้ผมเนี่ยเปิดของตัวเองบ้าง จริงๆจะต้องเปิดด้วยนะแต่แบบคิวต่างๆมันแบบว่าโอ้โหมาเยอะเหลือเกินครับ อ่าขออภัยด้วยจริงๆนะสำหรับคนที่ติดตามคลิปของช่องผมเดี๋ยวเดือนหน้าก็กลับสู่แทบก็ก็อาจจะต้องรับอยู่นะอาจจะต้องรับอยู่แต่จะต้องแบบเป็นช่วงหนึ่งละอ่าที่แบบว่าเปิดหา Ranger นะครับเปิดหาเกียร์รีวิวไปเรื่อยๆแล้วนะ อ่าถึงจะแบบว่ารับซีรีส์ครั้งหนึ่งคือมีบางคนมาก็ไม่ผ่านนะแบบ ไอ ดี แบบไม่มีอะไรรีวิวเลยเป็นแบบ ไอ ดี ใหม่ๆนะครับ อ่าแบบนี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่ไม่ไม่รับ อ่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ อ่าโปรโมทจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่าใครอยากโปรโมทก็มาได้ครับคิวของเดือนหน้าคือบอกเลย คิวของเดือนหน้านี่มา ประมาณอีกสี่เจ้าแล้วนะ เออเดี๋ยว คืออ่าแบบมีค่าใช้จ่ายผมจะรับแบบจำกัดนะครับ อ่าฉะนั้นก็ ลองคิดดูนะว่าแบบว่าเอ่อโปรโมทคุ้มค่าไหมอ่าเราทำอะไรที่จะให้มาโปรโมทแบบมีค่าใช้จ่ายนะแต่ส่ง ไอ ดี แบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องดูนะครับว่ามีอะไรให้รีวิวนะครับอย่างเงี้ยเปิดไปสบายๆยาวๆครับ ก็ไม่ได้รู้เลยเลยนะครับอ่ะขอเปิดอีกสองรอบพอละ โอ้โห Ranger มาไวนะ ได้เจมม่วงผมว่าโอเคนะครับว่าแบบตั้งเป้าหมายว่าเป็นตัวนี้เราได้นะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยอ่ะตู้มันใช้คำว่าโคตรครับผมเป็นคนใช้คำนี้เองนะเพราะว่าในหนึ่งปีอ่ะต้องบอกแบบนี้ครับ อ่าในหนึ่งปีนะครับก็จะมี ตู้นะครับ อ่าแสงมืดใหม่นะครับแสงมืดใหม่ก็จะมาในเดือนเลขคี่ละอ่าเดือนละหนึ่งตัวนะครับเป็นการปรับนะเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เมื่อก่อนจะเป็นหนึ่งเดือนเว้นสามเดือนครับเดี๋ยวนี้ก็จะเว้นแค่แบบรอบโคโรโบสลับกันแล้วแล้วก็มารอบละตัวนะครับตัวเกมก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกนะเออนะครับมันก็จะแบบว่า ถึงรอบของมันไวขึ้น อ่ะสุดท้ายอีกครั้งนึงดีกว่าแถม เพราะเดือนหน้าโคโรโบเกียร์โคโรโบก็น่าสนใจอ่ะเผื่อกากเอาไว้เปิดโคโรโบ เดือนหน้านะครับ เปิดเกียร์เน่าแล้วครับไม่ได้แล้ว คือคำว่าโคตรอ่ะเพราะว่ามันจะมีแค่มกราเดือนเดียวนะครับที่มาเป็นแบบว่าโอ้โหเยอะอ่ะ หลายตัวนะครับมันจะไม่เหมือนรอบอ่ะโอเคมาละ เออไม่ต้องการันตีด้วย เออดีนะเกือบจะไม่ได้แล้วครับเกือบจะไม่ได้แล้วนะ อ่ะผมไม่ต้องล็อกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวไปอยู่ที่ ไอ ดี ตัวเองเขาไปล็อกที่ ไอ ดี ตัวเองโอ้มาเฮ้ย เอออ่ะถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จครับกับ อี พี ยี่สิบนะครับเนี่ยคืออย่างคำว่าโคตรนะครับเพราะว่ามกรามันมาทีหนึ่งกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัวครับคือมาเยอะมากนะครับคือถ้าเป็นรอบแสงมืดเก่าที่วนกลับมาเนี่ยมันจะมาแบบว่าแสงหนึ่งตัวมืดหนึ่งตัวมานิดเดียวแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ด้วยว่าแบบเฮ้ยทางผู้พัฒนาเขาจะเปลี่ยนแผนไหมแบบว่าเป็นโคตรแสงโคตรมืดตลอด ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นมันจะมีแค่มกราเนี่ยที่แบบค่อนข้างจะพิเศษนะครับอ่าผมก็เลยบอกว่าอ่าอยากให้ลุ้นอะแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวที่ต้องการไหมนะครับอ่ะซึ่งโอเควันนี้ถือว่าได้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะกันนะว่าแบบว่า ตัวแสงกับตัวมืดนะครับของน้องเต้ยเนี่ยมีตัวอะไรบ้างอ่าแสง นะครับ แสงตัวที่ อ่ะไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะอ่ามายากลเจสสิก้ายังไม่มีเออตัวจำๆนะมายากลกับเจสสิก้านะครับอ่ะส่วนตัวเบลล่าบินเนี่ยได้ได้บอกไปใน stream แล้วว่าทำไมท็อปตำนานเขาใช้นะครับ อ่ะโซนมืดนะครับ โอ้เราถือว่าเป็นไอดีที่ลงทุนมากโอ้โหมืดนี่คือแบบว่า โอ้โหเพิ่งจะได้ตัวนาฬิกาปู่นะครับอ่ะไว้ก็น่าจะเพิ่งได้ไปนะอันนี้ได้รอนมาเพิ่มเติมนะครับอ่าได้เจมม่วงอ่ะถือว่าได้ตามเป้าหมายแล้วอาเกียก็ได้ อ่าโอเคนะครับก็ อ่ะกราบขอบคุณนะ ไอ ดี ของน้องเต้ยไม่มีอะไรให้รีวิวนะครับวันนี้ก็จะเป็น แนะนำของผมนะอ่ะเผื่อบางคนนะครับอยากจะเติมอ่าเติมตุนไว้ก่อนอ่าเติมตุนรูบี้นะครับหรือไม่ก็อยากจะลุ้นมืดอ่าอยากจะลุ้นมืดอยากจะลุ้นเกียร์คอนโคนี่ปีใหม่นะครับคือเดือนหน้าเน้นนะเดือนหน้าโคโลโบนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อาวุธซึ่งก็น่าจะมีโจมตี skill โดนแน่นอนครับอาจจะเกิดมีโปรโมชั่นดีๆมีตังอยู่นะครับก็แนะนำเพจนี้นะครับ The Sun Shop อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ด้วยรีบไปดูก่อนเผื่อแบบสนใจจะได้แบบเติมตัวเอาไว้ก่อนอ่าเพราะว่าแต่ละเพจที่ผมแนะนำบอกเลยว่าไว้ใจได้ทั้งหมดนะครับก็ไปดูว่าแบบอ่าชอบเจ้าไหนอ่าเจ้าไหนแบบว่าลดราคาดีพูดคุยดีว่องไวอ่าไม่ต้องต่อคิวนานอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะอ่ะ The Sun Shop ครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับแล้วก็อ่าไปติดตามก่อนนะอ่ามีโปรโมชั่นดีๆตอนนี้มีอยู่ก็ไปเติมกันได้นะครับอ่าถ้าเกิดมีทุนเหลือกันสักนิดนึงนะเอาวันนี้ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่สามไม่วัน อ่าไม่วันอังคารก็วันพุธนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเรียกทางให้วันศุกร์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกร่อยจนเกินไปคืออย่างที่บอกคำใบ้จะช่องผมเนี่ยตัดได้เยอะแต่คงจะไม่ถึงขนาดว่า ทายถูกแน่นอนเอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดรวมกันสองช่องเนี่ยบางคนอาจจะเริ่มทายถูกหรือเปล่าอ่าแต่ก็จะไม่บอก keyword ที่เป็นแบบว่า เป็น keyword ประเภทที่บอกปุ๊บแล้วแบบแทบจะรู้เลยอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามตัดทิ้งออกไปอยู่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องๆเล่นกันเกือบเหมือนกันเกือบหลุดอ่าเกือบหลุดอยู่งั้นนะอ่ะก็เรียกได้ว่าสนุกมากนะครับอากาศขอบคุณนะอ่าที่ติดตามมันอยู่ครับปีนี้ก็จะพยายามทำอะไรดีๆนะครับก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอาจจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ